ปีหน้าเทศบาลเมืองสองเท่าครับ
โอ้ยนอโอ้ยนอให้จากไหนเราบัดอ่ะ
โอ้ยขึ้นน้ำบ่ออกเลย
เออ แต่ว่าอาศัยแต่กล้องนี่แหละ
เอา
ใครจะได้ไปฉลองดอกเหมยมันๆ
เออ
ใครจะได้กลับบ้านก่อน
เออ
ลงพายออก
ออกออกออก มาแล้ว
โอ้ยออกมาแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าโอ้โหโอ้โหสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านรอคอยเพราะว่าหามันกันหมาบอกว่าในนะว่าเจ้าพ่อคำแดงจะมาอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยว่ายังไงสีอีสานสีอีสานแปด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 กลับไปอยู่ร่องน้ำเจริญพายบนพายพี่จะมีเที่ยวสามให้พี่น้องได้ดูไหมจะมีเที่ยวสามให้พี่น้องได้ดูหรือเปล่า
เอาละครับจะมีของแถมหรือไม่จะมีของแถมหรือไม่ต้องดูที่ว่าทางด้านสิงห์อีสานแปดแปดสิงห์อีสานแปดแปดจะทำได้ไหมหรือว่าจะเป็นทางด้านเจ้าพ่อคำแดงจะปิดกล่องช็อกปิดกล่องได้หรือไม่ตอนนี้เที่ยวนี้ยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมบอกว่าสายตาบอกว่าจ้องไปอยู่ที่เรือสองลำแล้วสิงห์อีสานหนีได้หรือไม่คำแดงหนีได้หรือไม่ตอนนี้เอาละวะเอาละเว้ยท่านผู้ชมเอ๋ยบอกว่าคู่ขี้สูสีกันมาแล้
เบิ้งดีๆเฮือเจ้าภาพในน้ำของสิงห์อีสานแปดแปดเริ่มตีแหงจะแสงออกมาส่วนอีกลำหนึ่งเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงจี้ขึ้นมามาเบิ่งกันว่าอีกประมาณสี่ร้อยเมตรไผจะเข้าเส้นใสก่อนกัน
ว
เราสามเราจะเที่ยวสามสามสามเที่ยวสามหรือเปล่าเที่ยวสามหรือเปล่ามาแล้วสิงห์อีสานสิงห์อีสานโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมานิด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 คำแดงคำแดงตีคำแดงตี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 เพื่อประกบเข้ามาอีกสอง ร้อยเมตรตรงนี้ทันหรือไม่ทันตอนนี้ขึ้นมาแล้วอีสานสิงห์อีสานขยับขยับขยับนี่
เอาละโว้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเอาเฮกันนะเอาเฮเอานะเอาเชียร์กันนะเอาเชียร์กันดัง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 ว่าไงสิงห์อีสานสิงห์อีสานแปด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 ใส่กับพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงใส่กดใส่แรงตีแรงใส่จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันน่าจะมีของแถมจ้า
เอาไหนหัวมันให้สัญญาณคอแล้วบอกว่าจะบอกคำแดงในหัวมันให้สัญญาณคอแล้วจะทันหรือไม่ไล่บทไล่เบียดไล่บี้ขยับขึ้นมาทีละคู่ทีละขั้นทีละคู่ทีละขั้นจะทันหรือไม่เราว่าสิงห์อีสานแปดแปดจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ท่านผู้ชมจับตาดูสิว่าจับตาดูสิว่าสิงห์อีสานแปดแปดเขาจะทำได้ไหมหรือว่าจะเป็นพ่อคำแดงคำแดงข้อแล้วข้อแล้วคำแดงคำแดงสิงห์อีสานคำแดง
สิงห์อีสาน
คำแดง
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 ไหล
ลวด
เข้าเส้นชัย
เอา
แล้วเอาแล้ว
เฮ้อเฮ้อ
ว่าแล้วนะมืด
โอ้
มาเตใสระบาดนี้ มาเตใส
เอายังไง
เอาโอ้
ด่วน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 เลยเจ้าขันจกสลากเจ้าด่วนด่วนเลย
เอาจกสลากจกสลากห้องน้ำจกสลากห้องน้ำ
จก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 กับจกจกจก